สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วันนี้เราจะมาแจ้งข่าว Call of Duty Modern Warfare สอง เปิดให้เล่นโหมด Multiplayer ฟรี สาม วัน ถ้านับจากวันที่ลงคลิปเนี่ยนะ เหลือประมาณ สาม วัน ผมไม่รู้ว่าเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มไหม แต่อันนี้เป็น พี ซี มันจะมีบอกเวลาในเกมว่าเหลือเวลาเล่นอีกกี่วันกี่ชั่วโมง ถ้าใครมีโปรแกรม Battle dot net แล้วก็โหลดจาก Battle dot net ได้เลย ถ้าใครยังไม่มีบัญชี Battle dot net ก็ไปสมัครก่อน หรือว่าถ้าใครจะเล่นผ่าน Steam มันก็ต้องเล่นผ่าน Battle dot net อยู่ดี งงไหม เพราะฉะนั้นไปสมัคร Battle dot net ถ้าใครยังไม่มีนะ โหลดเสร็จก็เข้าเล่นได้ ถ้าเข้ามามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าใครมือใหม่อาจจะงงๆไม่เคยเล่น แล้ว Warzone มันต่างกันตรงไหนใช่ไหม Warzone มันเล่นฟรีอยู่แล้ว Warzone ก็คือ Battle Royale แผนที่กว้างๆ คนเล่นเยอะๆ เอาตัวรอด สำหรับ Multiplayer เนี่ย มันจะเป็นโหมดที่แบบแผนที่ใหญ่ก็มี แผนที่เล็กก็มี ถ้าใน พี ซี ให้เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ มันจะเลื่อนลงมาแบบนี้ เลื่อนลงไปอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์อีกครั้ง โหมด Multiplayer ให้เข้าตรงนี้ ที่เมาส์ชี้อยู่ตรงนี้นะ อันเนี้ยคือ Warzone ถ้าใครเล่นอยู่แล้วก็มันจะเข้าเล่นตรงนี้ แต่ผมไม่ได้โหลดเพราะว่ามันเปลืองพื้นที่ ผมไม่เล่น Warzone ก็เลยไม่ได้ลง ตอน install มันมีให้เลือกไงว่าจะลง Warzone ไหม ถ้าจะเล่น Multiplayer อย่างเดียวก็ไม่ต้องลง Warzone ก็ได้ กดคลิกเข้าไป ปั๊บ เนี่ยมุมซ้ายบนตัวหนังสือสีฟ้าๆ เหลือเวลาอีก สาม วัน หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ตอนลงคลิปไปแล้วก็อาจจะเหลือน้อยกว่านี้นิดนึง แล้วถามว่า อ้าว โหมดนี้มันล็อกนี่ มันเล่นไม่ได้ ก็ตามนั้นก็คือมันล็อก มันให้เล่นโหมด สาม โหมดนี้ หนึ่ง สอง สาม โหมดแรกที่มันให้เล่นก็คือ squad หนึ่งมี สี่ คน ทีมละ สามสิบสอง ทั้งหมดเนี่ยเล่น หกสิบสี่ คน แผนที่ใหญ่ ยึดธงตามจุดต่างๆ แผนที่ค่อนข้างกว้าง โหมดนี้เป็นผู้เล่น สิบแปด คน แผนที่ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ไอ้วรรคสุดท้ายเนี่ย One in the Chamber ก็คือมีกระสุนอยู่ในลังเพลิงแค่นัดเดียว โหมดนี้ผมไม่เคยเล่น เดาว่าน่าจะเป็นแบบนั้น Infect Infect คือติดเชื้อเหรอ Gun Game อันเนี้ยอ่ะลองไปเล่นกันดู โหมดสุดท้ายมันเป็นแผนที่ สิบสอง คน ฝั่งละ หก คน รู้สึกว่าจะเล่นได้ map เดียวนะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ